สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เหมือนทำของหายแล้วอยากได้คืน OMG ชาวเน็ตลั่น คอมเมนต์แรง หลังต่ายชุติมา แชร์โมเมนต์ในอดีตกับทิม สืบเนื่องจากประเด็นที่ต่ายชุติมาได้แชร์โพสต์ในอดีต ที่อดีตสามี ทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เคยโพสต์ไว้เป็นภาพถ่ายที่สาวต่ายสวมชุดเจ้าสาว พร้อมแคปชั่นบอกว่า พบรักเข้ากับนางฟ้า สิบสอง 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 ต่ายแชร์ภาพดังกล่าวลง ไอ จี Story พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า อุ๊ย และอีโมจิ หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล ต่างมีชาวเน็ตแคปภาพดังกล่าว พร้อมไปโพสต์ต่อให้ต่ายชุติมา ต่อแถวเข้าคิว ซึ่งคอมเมนต์ก็มีทั้งคนเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน แต่บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทิมไม่หวนกลับไปแล้ว และอยากให้โฟกัสเรื่องการหาเสียงเลือกตั้งมากกว่า อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องภายในและเป็นเรื่องส่วนตัว ชาวเน็ตก็เบาๆนิดนึงครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ